มานะครับผมจะสอนลง mod นะครับ mod skin ตัวละครนั่นเอง ก่อนอื่นก็ต้อง กดเข้าไปที่นี่ก่อนนะครับไฟ อี เอ็กซ์ ครับผม แล้วก็รอแป๊บหนึ่งครับ มันโฆษณาอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วเข้ามาที่ นี่นะครับ ปัด ซ้ายมาก็ได้ครับผม ก่อนต่อมาก็กดไปที่ Android นะครับ กดไปที่ไฟ โอ บี บี นะครับ กดมาที่ นี่ครับผม กดเข้าไปครับผม มันจะเป็นไฟล์ โอ บี บี เกมแบบนี้นะครับ เปลี่ยนครับผม เปลี่ยนเป็น แซด ไอ พี นะครับผม อ่า พอเราเปลี่ยนอย่างนี้เสร็จแล้วก็ กดเข้าไปครับผม กดเข้าไปที่ ที อี เอ็กซ์ ดี บี นะครับผม กดเข้าไปแล้วก็กดไปที่ตัวนี้นะครับผม กดเราจะคัดลอกเขาตัวนี้ไปเลยนะครับ คัดลอกครับ ไฟล์ gta สาม คัดลอกไป คัดลอกมานะครับผม เราก็จะเข้ามาที่ Android เหมือนเดิมนะครับผม เข้ามาที่ Android แล้วไปที่ไฟล์ Beta นะครับผม นี่ครับผม D A T A นี่ครับ กดเข้าไปครับผม เลื่อนหาไฟล์เกม gta นะครับผม มาถึงไฟล์เกม gta แล้วก็ กดเข้าไปครับผม กดเข้าไปครับ แล้วมันจะมีคำว่า ที อี เอ็กซ์ ดี บี นะครับผม กดเข้าไปครับ กดวางลงไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับ กดวางไปครับ ให้มันวางเสร็จก่อน เราก็รอไปนะครับผม รอไปครับ พอเสร็จแล้วนะครับ กดเข้าไปที่ gta สาม ตัวนี้นะครับ กดเข้าไป ลบ ลบนี่ นี่ นี่ นี่นะครับผม นี่ ลบตามผมเลย นี่ เฮ้ย มันหลุดปะ นี่นะครับ ลบตามผมครับ เก็บไว้แค่ gta สาม ที่เป็นไฟสีเหลืองนี่นะครับ นี่ครับ ลบไปครับที่เหลือ นี่ครับผม ลงมอดแบบไม่เด้งนะครับผม ยังไม่จบครับ ก่อนอื่นก็ กดกลับออกมาก่อนครับ กลับออกมาก่อน เพื่อให้คนไม่งงนะครับ นี่ครับ มาเปลี่ยนไฟล์ โอ บี บี ตัวนี้นะครับ ที่เราเปลี่ยนไปตอนแรก เปลี่ยนกลับคืนครับผม เป็น ไฟล์ โอ บี บี เหมือนเดิมนะครับผม โอ วี วี เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาเปลี่ยนไฟตัวนี้นะครับ ตัวที่สอง นี่ครับ เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนตามผมนะครับผม เปลี่ยนเป็น แซด ไอ พี นะครับ นี่ครับ เปลี่ยนพอเปลี่ยนเสร็จนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ กดเข้าไปครับ เปลี่ยนเสร็จกดเข้าไปครับ เหมือนตัวเดิมครับ กดเข้าไป แล้วก็กดไปที่ ที อี เอ็กซ์ ดี บี นะครับผม กดเข้าไปครับ กดเข้ามาแล้วก็มาคัดลอกเอาตัวนี้นะครับ นี่ครับ ที เอ็กซ์ ดี แล้วก็ gta สาม ตัวนี้ครับ กดคัดลอกไปเลยครับ แล้วมาวางที่เหมือนเดิมครับ มาวางที่ เข้าไปที่ Android ครับผม มาที่นี่ครับ เข้ามาที่นี่นะครับผม ตามผมเลย เข้ามาเหมือนเดิมแล้วครับพี่ ครับ เฮ้เอาพูดอะไรเกลือๆกายบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ นะครับ เข้ามาที่ไฟล์เกมเหมือนเดิมครับ มาที่ ที อี เอ็กซ์ ดี บี นะครับ กดเข้าไปครับ กดวางลงไปนะครับ เออ นี่ครับ วิธีลงมอดแบบไม่เด้งเลยนะครับผม ผมจะลงให้ดูครับ นี่ครับ พอลงเสร็จแบบนี้ใช่ปะ แล้วก็กดออกไปเลยครับ กดออกไป เข้ามาที่แอปกรรไกรนะครับ gta เนี่ย ไอ เอ็ม จี อะไรวะ ที โอ โอ แอล เนี่ยครับ ที่เป็นรูปกรรไกรครับ กดเข้าไปครับผม กดอนุญาตไปเลยครับ เริ่มต้นเลยครับแบบ นี่นะครับ พอเรากดเข้ามาเป็นอย่างนี้ กดตัวกลางนี่ไปแล้วครับ กดมันจะขึ้นมาอย่างนี้ กดไปที่ Android ครับผม กดไปที่ Android นะครับ แล้วก็ไปที่นี่นะครับผม ไปที่นี่นะครับ อืม พอมาถึงหน้านี้นะครับ กดไปที่ Android ใช่ละ กดมาที่ตัวเกมนะครับผม กดมาที่ตัวแรกนี่ ดี เอ ที เอ นี่ครับ กดเข้าไป อ่า เลื่อนหาไฟล์เกม gta นะครับ นี่ครับ ไฟล์เกม gta กดตัวนี้นะครับ กดตัวนี้ครับ นี่ แล้วกดมาที่ ที อี เอ็กซ์ ดี บี เหมือนเดิมครับ กดเข้ามา จะเจอไฟล์อย่างนี้ใช่ปะเรียนกัน กดไปที่นี่ครับ ไฟล์สีขาวเนี่ย gta สาม ไอ เอ็ม จี เนี่ยครับ กดไปครับ นี่ครับ กดไป แล้วก็ทำการใส่ชื่อเกมนะครับผม ชื่อเกมนะครับ แป๊บนึงครับ ผมลืมชื่อ ชื่อไออะไรวะ ชื่อตัวละครของเรานั่นเองนะครับผม ชื่อตัวละครสกินที่เราใช้เราต้องดูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเอาก็เอาชื่อตัวละครมาก่อนแป๊บหนึ่ง อยู่ไหนวะเนี่ย แป๊บนะครับ แป๊บแป๊บผมลืมครับผม นี่นะครับผม มันจะเป็นชื่อนี้ครับ กดคัดลอกไปนะครับผม นี่นี่นี่ นี่คือชื่อเกมของผมนะครับ พอดีผมลืม นี่ครับผม นี่คือชื่อเกมของผมนะครับนี่ แล้วก็เอาตัวแรกไปเลยครับ เนี่ย ตัวที่สองไม่ต้องเอานะครับ กดตัวนี้ไปก่อน นี่นี่ กดนี่ นี่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ กดไปครับ แล้วกดออกออกไปครับ กดจุดจุดสาม สาม แล้วก็ตัวที่มันมีทับอยู่นะครับผม กดกลับไปครับ กลับไปเลย กลับไปเลย แล้วมาที่ตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดครับผม มาที่ skin mod หรืออะไรที่เราโหลดมาแล้วนะครับผม กดไปที่นี่ครับผม กดไปที่ตัวนี้นะครับผม นี่นี่สำหรับคนที่รู้แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้มาสอนสำหรับคนที่ไม่ดูนะครับผม กดไปที่ตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมมันเป็นสีเหลืองเนี่ยเนี่ยเนี่ย กดไปหนึ่งทีครับผม กดไปนะครับ แล้วก็กดตัวนี้นะครับผม นี่นี่ตัวข้างล่างที่เป็น S E L E C T เนี่ยนะครับ กดไป นี่ครับ พอเสร็จแบบนี้แล้วยังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมด กดเหมือนเดิมครับ พิมพ์หาชื่อเกมตัวละครที่เราใช้ในเกมนั่นเองนะครับ เพื่อเพื่อลงมอด กดติ๊กถูกตรงนี้ไปครับ แล้วกดตรงนี้นะครับ แล้วกดมาที่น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 ะครับ เนี่ยเนี่ย ตรงนี้นะครับ ที่เป็นเนี่ยเนี่ยที่ผมทำให้เห็นเนี่ย กดเข้าไปเลยครับ แล้วมา แล้วมาที่ ที่นี่นะครับผม ที่เมื่อกี้เนี่ย เออ ที่เมื่อกี้ที่เราเข้ามาที่ skin ตัวละครเนี่ย ที่มันเป็นตัวเนี้ย เออ ที่เราโหลดมาแล้วแตกไฟล์ เราจะลง mod เนี่ย กดเข้าไปที่ไฟล์ mod ของเรา กดติ๊กเอาไปทั้งสองเลยนะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็กดตัวนี้ไปเลยครับ นี่ อ่า เห็นเปล่าครับ เห็นเปล่า ใครดูทันก็ไม่ทันก็ย้อนดูอีกทีนะ เสร็จแล้วนะครับ กดออกมาครับผม แล้วมากดเข้าที่นี่นะครับ แอปตัวนี้ครับ เนี่ยเนี่ยตัวนี้ครับ กดเข้าไปครับผม กดตัวนี้นะครับ นี่ กดอนุญาตไปครับ แล้วกดมาที่ไฟล์นี้นะครับ เนี่ยครับ ไฟล์ตรงเนี้ยครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวสีบัวนี่กดเข้ามาครับ กดพอกดเข้ามาปุ๊บ มันจะเป็นหน้าอย่างนี้ครับ เป็นหน้าอย่างนี้ปุ๊บ เราก็เลื่อนหาคำว่า Android นะครับ กดเข้าไปครับ พอกดเข้ามาแล้วกดมาที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ D A T A เนี่ยครับ กดเข้าไปครับ เลื่อนหาไฟล์เกม gta ของเรานะครับ เลื่อนหาเนี่ยเนี่ยครับ ไฟล์เกม gta ของเราเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยที่ผมจำให้ดูนะครับ กดเข้าไปครับผม กดเข้าไปต่ออีกทีหนึ่ง กดมาที่นี่นะครับ T E X D B นะครับ กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ไฟล์เนี่ย T X D เนี่ยครับ กดเข้าไปเลย มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้กดติ๊กถูก แล้วก็กดตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ครับ กดไปเลยครับผม กดไปครับ นี่ครับ กดไปตรงตัวเมื่อกี้นะครับ ตามที่ผมบอก แล้วก็กดตัวนี้ครับ ที่มันเป็นกาเครื่องหมายบวกตัวสีบัวๆเนี่ย เนี่ย กดไปเลยครับ กดขึ้นมามันเป็นอย่างนี้ให้กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วกดโอเคครับผม พอกดโอเคเสร็จใช่ปะ ให้กดมาตรง ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ นี่ตรงตรงตรงตัวแรกเลยครับ กดขึ้นมาเป็นอย่างนี้ กดไปที่รูปภาพตัวแรกเลย เลือกตัวที่สองนะครับ นี่ กดเข้ามา มา มาหาไฟล์ที่ตัวเราโหลดนะครับผม นี่ไฟล์ตัวเราโหลดนะครับ นี่มันเป็นอย่างนี้ กดเข้าไปเลยครับ มาที่ skin ที่เราแตกไฟล์แล้วนะครับ นี่เนี่ย นี่คือ skin ของผมที่ผมโหลดมาแตกไฟล์เรียบร้อยนะครับเนี่ย นี่มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แต่กดเข้ามานี่มันไม่มีอะไรนะครับผม เราต้องออกมาหน้าเดิมก่อนนี่ ออกมาหน้าเดิมกดมาที่นี่นะครับ กดตรงนี้ครับ นี่เนี่ย เป็นการลูกศรเนี่ย ตัวที่ ตัวที่สอง นับจากตัวที่เป็นรูปภาพนี่นะครับ เนี่ยเนี่ย กดตัวที่สองไปนะครับ เนี่ย ตัวที่สองกดไปเลยครับ นี่ กดมาแล้วนะครับผม เข้ามามาที่ดาวน์โหลดนะครับ มาที่นี่ครับผม นี่ครับ เอ้ยทำอีกทีหนึ่งนี่ให้ดูใหม่ กดตัวนี้นะครับ เนี่ยเนี่ย ตัวที่เป็น F R O M T X D เนี่ยนะครับ เนี่ยเนี่ยครับ ตัวเนี้ย กดเข้าไปครับ นี่ให้ดูอีกที ให้กดมาที่ดาวน์โหลดนะครับ นี่ดาวน์โหลด skin ของเราเองครับ กดไปเข้าไป skin ของเราเนี่ย นี่คือ skin ของผมที่โหลดมาแล้วนะครับผม กดเข้าไปครับ นี่มันจะมีไฟล์อย่างนี้ ให้กดติ๊กแล้วกดตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ตัวข้างล่างนะครับ ตัวข้างล่างนี่ตรงนี้ ตรงล่างตัวนี้มันอยู่ขวามือนะครับ ให้กดไปครับ อ่า กดมาจะมาอย่างนี้ แล้วเลือก มันจะมีอย่างนี้ใช่ปะเรียนกันครับผม ให้กดมาตัวที่สองครับ กดโอเคไปเลยนะครับ นี่ครับ รอไปก่อนครับ เราต้องรอครับผม อืม เราต้องรอไปก่อนนะครับ อาจจะนานไปหน่อย แต่ก็ของผมรับประกันได้เลยว่าไม่เร่งนะครับ สำหรับมือถือนะครับ Android สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับผม นี่นะครับ รอมันเสร็จก่อน นี่มันเสร็จแล้วมันจะขึ้นมาอย่างนี้ ให้กดโอเคไปครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ กดเข้าเกมครับผม นี่ครับ เข้ามาเกม เฮ้ย ลืมไป ลืม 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 ผมลืม ผมลืม ผมลืมเปลี่ยนไอ้นี่นะครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ผมลืมไปครับ นี่ ขี้เกียจทำคลิปหลายรอบแล้ว ขอคลิปนี้จบเลย นี่นะครับ ลืม ผมลืมเปลี่ยนไฟล์กลับนะครับ นี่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 ไหนล่ะ เนี่ย ไฟล์ โอ บี บี ที่เราเปลี่ยนไปนะครับ เนี่ย เนี่ย ไฟล์ โอ บี บี ตัวเนี้ยครับ กดเข้ามาเนี่ย ก็มาที่ โอ บี บี นี่นะครับ กดเข้ามา กดเข้ามา เนี่ยครับ ไฟล์เกมที่เราเปลี่ยนไป ที่เราคัดลอกไฟล์ออกไปเนี่ย เราต้องเปลี่ยนกลับไปด้วยนะครับ นี่ เปลี่ยน กดเปลี่ยนชื่อครับผม กดเปลี่ยนกลับนะครับ เป็น โอ บี บี เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ แบบนี้ อ่า เหมือนเดิมแล้วนะครับ เนี่ย มันเหมือนเดิมแล้วเนี่ย เหมือนเดิมกับตอนแรก แค่นี้นะครับ ต้องเปลี่ยนกลับด้วย โอ้โห เมื่อกี้ผมลืม <laughs> ต้องขอโทษที มาครับ กดเข้ามาที่เกมได้เลยครับ คราวนี้ เอ้ย ผมลืมเปลี่ยนอะไรเปล่าๆเนี่ย อืม จะไม่ลืมอะไรนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ลืมเปลี่ยนอะไรเปล่าวะ อ๋อ ผมลืมไป ลืมไปครับ ลืมไป ลืมอะไรไปหรือเปล่า ผมใส่ครบแล้วนี่นา ไม่มีอะไร ก็น่าจะเข้าได้ไม่ใช่เหรอ อ่ะ นั่นไง มาแล้ว ลืมครับ ลืม ได้แล้วนะครับผม แบบเมื่อกี้แบบมัน มันลืมเลื่อน เลื่อนทิมนะครับผม เลื่อนในที่เราเข้าไปก่อนหน้านี้แล้วเข้าผิดนะครับ แต่นี่นะครับผม กดเข้ามาครับผม ใส่รหัสเกมไปเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูครับผม อืม มันจะเข้าไหม ดูนะครับ นี่นะครับผม มาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ skin ที่ผมลงมานะครับ นี่คือฐานแก๊งผมนะครับผม แก๊งผมก็เป็นแก๊งใจเกเรนะครับผม ผมก็เป็นเด็กที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานนะครับผม skin ก็สวยอยู่นะครับ แต่ไม่ skin นี้เป็นของเขานะครับผม ผมเอาของเขามานะครับ ผมจะไม่บอกแล้วกันครับ ว่าเอามาจากช่องไหนนะครับ ต้องไปหาเอาเองนะครับ แค่นี้นะครับผม นี่ครับสวยครับ ส่วนคนที่แบบลง skin แล้วแบบขับรถแล้วชอบเด้งนะครับผม ผมจะมาขับให้ดูเลยนะครับ ว่ามันจะไม่เด้งเลยครับ ผมรับประกันครับ มาครับ นี่นะครับ พอมาคือนี่ขับเล่นได้ตามปกติเลยครับ มาครับ นี่ครับ นี่ผมเอาออกก่อน โอ้ขึ้นมาทำไม นี่ครับผม จะไปซิ่งให้ดูครับ นี่ นี่นะครับแบบเร่งเร็วแค่ไหนมันก็ไม่หลุดนะครับผม นี่ครับไม่มีเร่งนะครับผม อ่า นี่นะครับผม อืม นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้เองนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็การตั้งค่านะครับผม การตั้งค่า ผมลืมบอกการตั้งค่าต้องตั้งด้วยนะครับ ตั้งตามผมนะครับ ตั้งค่าภาพนะครับ เดี๋ยวครับ นี่มาดูครับ เลื่อนมา เข้าไปที่เป็นตัวกาลาเนี่ย กดเข้าไปครับผม กดมาที่นี่ครับ เหมือนทีวีอะครับ นี่เนี่ย ตัวเนี้ย กดเข้าไปครับผม มันจะมาอย่างนี้ มันมาอย่างนี้ครับ ให้ปรับไอ้นี่นะครับ ปรับเป็นนี้ครับ ตามผม ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ปรับตัวนี้นะครับ เป็นอย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็ปิดไปครับ เนี่ยเนี่ยปิดไป แล้วก็ตัวนี้ก็ปิดนะครับ ตัวเนี้ย ปิดครับผม แค่นี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ อันนี้คือแสงนะครับ แล้วแต่จะปรับนะครับ เท่าไหร่ก็ได้ครับ แค่นี้นะครับผม เกมก็จะไม่เด้งนะครับ นี่ครับ มาดูครับ นี่ ไม่มีเด้งนะครับผม อืม นี่นะครับภาพก็สวยอยู่นะครับผมนี่ ภาพก็จัดว่าสวยนะครับคนในเซิร์ฟก็ ในเซิร์ฟนี่เป็นเซิร์ฟคาเรียครับคนในเซิร์ฟก็ตอนนี้ก็ มันตอนกลางวันนะครับผมมันจะมีแค่ร้อยสองครับ ตอนกลางคืนนี่น่าจะมีสองร้อยกว่าๆนะครับ อ่าแค่นี้แหละครับผมขอจบคลิปนะครับ ใครทำได้หรือไม่ได้ยังไงก็ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ผมเซครับผมจบแค่นี้แหละครับ <laughs> ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยนะครับ ลองทำดูครับผมลองทำดู